ในสมัยโบราณกาลมากองทัพไทยจะมีพระยอดธงติดที่ปลายธงนำทัพเป็นหลักชัยชนะ เป็นขวัญกำลังใจและป้องกันอันตรายต่างๆให้กับกองทัพสำหรับพระยอดธงจะมีเดือยที่ใต้ฐานพระเอาไว้ติดกับธงและยังมีการสร้างแบบขนาดห้อยคอเพื่อพกติดตัวบูชาทั้งนี้เพราะตามความเชื่อว่าพระพุทธคุณที่หนักไปในทางป้องกันอันตรายอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้ามีประสบการณ์มากมายจึงเป็นที่นิยมสร้างกันมาตั้งแต่สมัยโบราณซึ่งถ้าพระองค์ไหนมีเดือยใต้ฐานก็จะเรียกพระองค์นั้นว่าพระยอดธง สำหรับพระยอดธงที่นำมาให้ชมเป็นพระยอดธงรุ่นแรก พระยอดธงพระเจ้าตากอีกหนึ่งตำนานที่มีบันทึกไว้จัดเป็นพระหายาก ประวัติพระยอดธงพระเจ้าตากประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ ณ ที่บ้านสายลมในครั้งนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านมาโปรดลูกหลานที่มีมากกว่าสองร้อยคนและในวันนั้นเองหลวงพ่อท่านได้บอกว่าวันนี้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านจะเสด็จลงทรงหลังจากนั้นไม่นานสมเด็จพระเจ้าตากสินท่านก็เสด็จลงทรงพระองค์ท่านได้สนทนากับหลวงพ่อเล่าเรื่องราวในอดีตเมื่อครั้งที่พระองค์ท่านได้กอบกู้เอกราชคืนจากพม่าตลอดจนถึงความเป็นอยู่ของคนในสมัยนั้นว่าเป็นอย่างไร หลังจากที่พระองค์ได้ทรงสนทนากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อและบรรดาศิษย์เสร็จแล้วพระองค์ท่านได้แสดงปาฏิหาริย์โดยการเสกพระจากคำบอกเล่าของลูกศิษย์ที่อยู่ในเหตุการณ์ว่าลักษณะการได้มาของพระยอดธงชุดนี้ได้มาจาก หนึ่ง ได้จากการคายชานหมากที่พระองค์ทรงเคี้ยวคายออกจากพระโอษฐ์พระล่วงลงกระโถนดังกริ้งกริ้งคายครั้งหนึ่งจะได้พระหนึ่งถึงสามองค์พอได้พระมาพระองค์ก็ส่งไปให้หลวงพ่อ สอง ได้จากการจุดเทียนทำน้ำมนต์ซึ่งหลังจากทำน้ำมนต์เสร็จจะดับเทียนด้วยการจุ่มเทียนลงไปในน้ำพระองค์ทรงบีบปลายเทียนส่วนที่อ่อนได้พระมาอีกโดยแต่ละครั้งที่ทำจะได้พระมากกว่าหนึ่งองค์และพระองค์ก็ส่งพระไปให้หลวงพ่อ สาม ได้จากการคว้าในอากาศเนื่องจากหาพระยอดธงส่งให้หลวงพ่อไม่ทันเลยทำวิธีง่ายๆคว้าจากอากาศพอคว้าได้มาก็ส่งพระไปให้หลวงพ่อ มีลูกศิษย์ท่านหนึ่งเกิดสงสัยไม่เชื่อว่าท่านทำได้จริงแต่พระองค์ท่านทรงรู้วาระจิต พระองค์ท่านจึงให้ลูกศิษย์คนหนึ่งทำหมากพลูมาถวายจากนั้นพระองค์ท่านก็ค่อยๆเล็มหมากพลูทีละน้อยทีละน้อยเพื่อให้รู้ว่าไม่มีพระอยู่ในหมากพลูเสร็จแล้วก็คายพระออกจากปากให้ญาติโยมได้เห็นกันต่อหน้าต่อตากันทุกๆคน จะเห็นได้ว่าพระยอดธงพระเจ้าตากจะผ่านมือหลวงพ่อทุกองค์คนที่อยากได้พระต้องต่อแถวทำบุญกับหลวงพ่อองค์ละหนึ่งร้อยบาทได้รับพระจากมือหลวงพ่อคนละองค์ สำหรับพระยอดธงชุดนี้ที่พระองค์ท่านได้เสกมานั้นจะมีพระยอดธงเนื้อทองคำเป็นของงกสัตว์รอหรือแม่ทัพพระยอดธงเนื้อเงินพระยอดธงเนื้อตะกั่วพระพิมพ์สังกัจจาย พระยอดธงผู้ที่ได้รับในอดีตชาติเคยเป็นนักรบหรือแม่ทัพนายกองหัวหมูทะลวงฟันส่วนพระสังกัจจายผู้ที่ได้รับในอดีตชาติเป็นฝ่ายพลาธิการหรือฝ่ายเสบียงไม่ว่าจะพระยอดธงหรือพระสังกัจจายต่างเป็นพระระดับตำนานด้วยกันทั้งสิ้นที่เกิดจากอภิญญา สำหรับพระที่พระองค์ได้เสกมานั้นมีจำนวนไม่กี่องค์ หลายท่านที่อยู่ในที่นั้นไม่ได้พระ จึงได้กราบทูลถามพระองค์พระองค์ทรงชี้ไปที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ และหลังจากนั้นต่อมาไม่นานมีโยมคนหนึ่งที่ไม่ได้รับพระที่พระเจ้าตากทรงเสกได้มาหาหลวงพ่อและได้มอบทองคำจำนวนหนึ่ง เพื่อที่จะให้หลวงพ่อท่านได้สร้างพระยอดธง และพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้สร้างพระยอดธงรุ่นหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นั่นเอง สำหรับประวัตินั้นได้พยายามรวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุดจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. ประมาณ สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ จึงทำให้หาข้อมูลได้ยาก ปลอพระทั้งสองพิมพ์นี้ต้องดูให้ดีและดูที่มาด้วยเพราะพระยอดธงจะคล้ายๆกับพระยอดธงกรุวัดเสม็ดงาม และพระสังกัจจายจะคล้ายกับพระสังกัจจายชินบัญชร ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ต้องระวังนิดนึง เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย พระเดชพระคุณหลวงพ่อกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ท่านจะมีความเกี่ยวเนื่องและเกี่ยวพันกันมาก เนื่องจากในสมัยพระเจ้าตากท่านได้เป็นทหารเอกของพระเจ้าตากสินมหาราช และท่านได้ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมา และครั้งเมื่อที่เสียกรุงครั้งที่สองแล้วสมเด็จพระเจ้าตากสินพระเดชพระคุณหลวงพ่อพร้อมด้วยทหารหาญทั้งหลายได้ตีฝ่ากองทัพพม่าออกมาจากกรุงศรีมาทางทิศตะวันออกเพื่อรวบรวมไพร่พลและยุทธปัจจัยต่างๆมาสู้รบกับกองทัพพม่าอีกครั้งส่วนหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์ ท่านได้มาที่จังหวัดระยองและได้มาผูกช้างทรงไว้ที่ใต้ต้นสตือ ปัจจุบันยังอยู่ต้นใหญ่มาก ที่วัดลุ่มมหาชัยชุมพลหลังจากนั้นพระองค์ได้กรีธาทัพไปยังเมืองจันทบูรณ์ จันทบุรี และได้มาพักตั้งค่ายที่สำนักปฏิบัติธรรม สาขาที่สิบ บ้านปยุพา ก่อนและได้ออกกรีธาทัพต่อไปที่บ้านสาวจันทร์และได้หยุดพักทัพที่บ้านคุณสมบูรณ์ บ้านที่หลวงพ่อท่านได้เคยไปโปรดลูกศิษย์เสมอๆและทุกๆปี ก่อนจะเข้าเมืองจันทบุรีและภายหลังจากนั้นพระองค์ได้สืบทราบว่าเจ้าเมืองจันทบูรณ์คิดไม่ซื่อทรยศพระองค์จึงสั่งทุบหม้อข้าวหม้อแกง พิธีตัดไม้คมนางเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจนะ ที่บ้านคุณสมบูรณ์นี้เอง หมายเหตุสำหรับที่บ้านของคุณสมบูรณ์นี้ บ้านสาวจันทร์ สมัยก่อนหลวงพ่อท่านมาโปรดลูกศิษย์ทุกๆปีในแถวบริเวณบ้านของคุณสมบูรณ์ได้ค้นพบ หม้อดินจานชามโบราณมากมาย ปัจจุบันนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดท่าซุง ท่านก็ได้สืบสานงานที่หลวงพ่อท่านได้ทำไว้ โดยท่านจะเดินทางมาโปรดลูกศิษย์ในเขตนี้ทุกๆปีเช่นกัน ข้อมูลนี้บางส่วนไม่มีในประวัติศาสตร์นะครับ แต่เกิดจากการบอกเล่าของครูบาอาจารย์ ซึ่งในสายลูกหลานของหลวงพ่อจะทราบกันดี หลายท่านสงสัยว่าพระเจ้าตากทรงนำพระมาจากไหน คำตอบคือพระองค์ทรงนำมาจากกรุที่พระองค์ได้ทรงสร้างไว้นั่นเอง ครั้งหนึ่งผมเองได้ไปต่างจังหวัด มีพี่คนหนึ่งเขามีความชำนาญเรื่องพระกรุ เขาเห็นผมแขวนพระยอดธงรุ่นนี้เขาจึงขอดูและเขาได้บอกว่าเป็นพระกรุสร้างสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ขอบคุณข้อมูลจากพี่ยอดเศรษฐีธรรมและพี่ทศพลพรแม่ศรี ขอบพระคุณญาติธรรมและขออนุโมทนาที่เอื้อเฟื้อข้อมูลเพื่อเผยแพร่เป็นวิทยาทาน